สวัสดีครับมาพบผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับคู่ระหว่างคิงลินพบกับสต็อกพอร์ตนะครับคู่นี้จะแข่งกันวันที่ 22 มีนาคมเวลา 02:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสนามที่แข่งคือสนาม The Walk Stadium นะครับบ้านของคิงลินนะครับสถิติการเจอของทั้งสองทีมนะครับคู่นี้เคยเจอกัน 3 ครั้งครับเป็นทางด้านของสต็อกพอร์ตเอาชนะไปได้ทั้ง 3 เกมเลยนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคิงลินนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ไป 2 เกมครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสต็อกพอร์ตครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง 5 เกมเลยนะครับ เจ้าถิ่นคิงลินภายใต้การคุมทีมของทอมมี่วิทบลิงตันครับ ถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ผลงานที่ผ่านมาพาทีมบุกไปชนะอันเดอร์ช็อตไปได้0-3 ครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่างทอมมี่วิบลิงตันครับจะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นำทัพตัวรุกโดยจอร์จบาร์เรต คาเมรอนฮาร์กริฟมาราชิลินตันและโก โอโมไทโยนะครับส่วน ทีมเยือนอย่างสต็อกพอร์ตครับภายใต้การคุมทีมของเดฟ ชาลิเนอร์นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยผลงานที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะ วิลสโตนไปได้ถึง4-2ครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่างเดฟซันลิเนอร์นะครับจะจัดทัพในระบบ 4-3-3 พร้อมวางไมค์ฮิปโปโร แพดดี้แมดเดนและโอลี่แครงชอว์เป็นทีเด็ดในแดนหน้านะครับ นัดนี้มั่นใจว่า จ่าฝูงอย่างสต็อกพอร์ตผ่านสบายนะครับน่าจะพาทีมบุกไปชนะคิงลินได้แน่นอน เพราะว่าพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากหลังจากที่พาทีมไร้พ่ายมา 19 นัดติดในทุกรายการและเก็บชัยมาได้ถึง 18 นัดโดยเกมรุกของทีมมันถือว่าโหดสุดๆครับซึ่งต่างจากทางด้านของคิงลินที่ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเอาซะเลยหลังพาทีมเก็บชัยมาได้แค่นัดเดียวตลอด 9 นัดหลังสุดพร้อมพาทีมตกไปรั้งเป็นบ๊วยของลีกนะครับทำให้นัดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าคิงลินไม่น่าจะรอดครับและมีโอกาสโดนสต็อกพอร์ตถล่มคาบ้านสูงเลยนะครับ สกอร์ที่คาดว่าคิงลินจะแพ้ให้กับสต็อกพอร์ตไป0-4ครับเฮียเบิร์ดฟันธงครับวันนี้ เชียร์สต็อกพอร์ตไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม